สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย ห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชมเราได้มีโอกาสได้นำชุด สอง ตัวบนล่าง จะเป็นแนวทางของ เอ สาม เนาะจะเป็นสูตรใหม่ที่จะนำมาเสนอ หรือนำมาเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้กัน สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชม ตามสถิติแล้วก็เข้ามาทั้งหมด ห้า งวดเนาะก็จะเป็นชุด สอง ตัวบนล่าง งวดแรก ก็เข้าไปที่ สอง ตัวบนแล้วก็ สอง ตัวล่าง งวดที่ สอง เข้าที่ สอง ตัวบน งวดที่ สาม เข้าที่ สอง ตัวบน งวดที่ สี่ เข้าที่ สอง ตัวล่าง แล้วก็งวดที่ ห้า งวดล่าสุด เอ่อ เข้าที่ สอง ตัวล่างเนาะ ตรงนี้เป็น แปดเก้า เนาะไม่ใช่ แปดศูนย์ น่าจะวงผิด อ่ะ ก็ตามต่อในงวดนี้งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนี้ ในแนวทางชุดนี้เนาะ ก่อนอื่นที่จะไปดูในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชม มาดูคำเตือนของทางช่องก่อนเนาะคำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะก็ในสูตรแนวทางชุด เอ สาม นี้ท่านผู้ชม เรามาดูในสูตรคิดคำนวณกันก่อนเนาะสูตรแรกท่านผู้ชม เราจะใช้ตำแหน่งหลักแสนสองครั้ง บวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้ง ก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่หนึ่งเมื่อได้ผลลัพธ์ตัวที่หนึ่งก็จะบวกด้วยค่าคงที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่สองสำหรับในสูตรที่หนึ่งสูตรนี้ ต่อมาในสูตรที่สองท่านผู้ชมเราจะใช้ตำแหน่งหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักร้อยหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้งก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่หนึ่งเมื่อได้ผลลัพธ์ตัวที่หนึ่งแล้วเราก็จะไปบวกด้วยค่าคงที่หนึ่งตรงนี้อีกหนึ่งครั้งก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่สองสำหรับในสูตรคิดคำนวณนี้อ่าท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาคำนวณในงวดแนวทางวันที่สิบหกกรกฎาคมนี้เลยเนาะว่าจะได้ไปที่ชุดตัวเลขอะไรบ้าง เราก็จะใช้ผลรางวัลที่หนึ่งของงวดที่แล้วตั้งเหมือนเดิมเป็นสี่ สาม สี่ ห้า ศูนย์ สาม แปด เก้า ตำแหน่งแรก หลักแสนสองครั้ง สี่บวกสี่ได้ แปด บวกด้วย หลักพันหนึ่งครั้งก็คือเลขสี่ ก็จะเป็น แปดบวกสี่ได้สิบสอง ตัวแรกคือเลขสอง สองบวกหนึ่งคงที่ตรงนี้ ก็ เป็นสามอ่าตัวแรกได้สองตัวที่สองได้สาม ต่อมาในสูตร ที่สอง ก็ สี่สามสี่ ห้าศูนย์สามแปดเก้า ตำแหน่งแรกหลักหมื่นหนึ่งครั้ง เลขสาม บวกด้วยหลักร้อยหนึ่งครั้ง เลขห้าบวกด้วย สิบล่างหนึ่งครั้ง เลขแปด สามบวกห้าได้แปด แปดบวกแปดได้สิบหก ก็จะเอาเฉพาะหลักหน่วยเนาะตัวเดียวคือเลขหก ในสูตรที่สองนี้ บวกด้วยค่าคงที่หนึ่งตรงนี้หนึ่งครั้ง หกบวกหนึ่งก็จะเป็น เจ็ด สูตรที่สองทำได้หกกับเจ็ด สูตรแรกทำได้ สองกับสาม สูตรที่สองทำได้ หกกับเจ็ด แนวทางในงวด สิบหกกคหกเจ็ด อ่ะ ก็จับคู่ ก็จะเป็น สองหก สองเจ็ด สามหก สามเจ็ด จับคู่ก็แล้วได้ สี่คู่นี้ แนวทางในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ชุดสองตัวบนล่างเนาะในชุดนี้ จะเป็นสูตรใหม่ที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน ก็สำหรับในสูตรคิดคำนวณในสูตรนี้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะนำไปคิดคำนวณเองในงวดต่อไปก็ได้ ถ้าในสูตรนี้เข้าต่อ เป็นงวดที่หกเนาะในสูตรนี้สามารถนำไปคิดคำนวณเองได้เลย หรืออ่านี้คำนวณให้แล้ว แนวทางในงวดสิบหกนี้ ชุดสองตัวบนล่างนี้สี่คู่นี้ ได้สองหก สองเจ็ด สามหก สามเจ็ดอ่ะก็สามารถที่จะอ่านำไปเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมในสูตรนี้เนาะถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบอ่ะสุดท้ายนี้ก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับในสูตรนี้ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราเพื่อที่จะหาสูตรใหม่ๆมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันสุดท้ายนี้จริงๆก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ